เราดูไหนไม่สะอาดเราออกเลยนะฮะ เราตัดทิ้งไปเลย มีดต้องใช้ต้องมีดคมๆนะฮะ ต้องคม ไม่คมมันจะช้ำหมดนะ ให้มันออกให้มันสะอาดอย่างนี้นะ อันนี้อันนี้ก็ออกเลยดีกว่า เนี่ย นี่เอาออกเลยนะเอาออกเลย เอาไว้มันก็กินปุ๋ยกินอะไรเงี้ย นะ คือเรามาตัดแต่งต้นให้มันสวยเลยดีกว่า รอใบใหม่ขึ้นมา เนี่ยมันจะได้สะอาดนะเนี่ย สมมติพอเอานี้ออกอีก ผมว่าน่าจะดีนะฮะนี่เอาออกอีก เอาลองดู เอาออกเลยนะฮะ เอาออกเลย เนี่ย ก็เป็นลักษณะของการตัดแต่งนะฮะ ก้าน ก้านใบต้นของต้นมะพร้าวบอนไซเรา นะเนี่ย ใบอันไหนไม่สวยเราตัดออกเลยนะ เนี่ยรากมันกำลังขึ้นนะเนี่ย จะให้ดีตรงนี้นะต้องดินดินกบเลยนะกบให้ถึงนี่เลยนะให้รากมันเยอะๆต้นมันจะได้สวยอ่า ถ้ารากมันเยอะต้นมันจะสวยนะ เนี่ยตรงนี้เราก็แต่งให้มันดูดีนะ
มันนะเนาะมาใหม่
อืม เราทำให้มันสวยๆนะ ตรงนี้ อ่าเนี่ย เนี่ยดูมันสะอาดไหมฮะดูสะอาดสวยไหมเนี่ย เนี่ย ทีนี้เราก็ดัดใบมันลงมา ก่อนที่เราจะดัดเราต้องกรีดกาบมันก่อนนะฮะ กรีดกาบมันก่อน พอเรากรีดกาบเสร็จแล้วเนี่ย ต้นและรูปร่างของมะพร้าวมันจะเป็นมะพร้าวบอนไซ อ่าเนี่ย อ่า มะพร้าวบอนไซอย่างสวยงาม เนี่ย เนี่ยฝั่งนี้ เนี่ย กาบนะเนี่ย ตัวนี้ทำให้ต้นมะพร้าวมันโต เนี่ยต้นมะพร้าวมันโตตัวนี้ เนี่ยต้องเอาออกพอเราออกเสร็จเราก็ดัดนะ อ่า นะพอเราออกเสร็จเราก็ดัด เรากาบไปแล้วเอากาบออกแล้วก็ดัดนะฮะ เนี่ย ดัดมันหน่อย ดัด นี่ก็เหมือนกันนี่ก็ดัด ดัดมันลงมาเลยนะ ดัดมันลงมาเลย ไม่ต้องกลัวมันหักนะเนี่ย ดัดมันอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่นะฮะ ต้นมันก็จะประมาณนี้ เนี่ยฮะ เสร็จแล้ว เนี่ย กาบใบตรงนี้เยอะแล้วนะเนี่ย ไม่ได้กรีดมาเป็นหลายเดือนแล้ว เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดู เนี่ยเอาออกอ่า ออกเลยนะ ถ้าเราไม่เอาออกนะ ต้นมะพร้าวได้กินลูกแน่เลยนะ เนี่ย กรีดกาบออกไปเลยนะ ถ้าไม่เอาออกต้นมันจะสูงชลูดแล้วนะ สูงชลูดแล้วก็จะได้กินลูกมะพร้าวเลยนะทีนี้ อ่า อ่า อืม เนี่ยเราก็ออกเลยอ่า อ่าเนี่ยพอออกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย ออกเลย เนี่ย ออกเลย อ่าเนี่ยผมออกเลยสังเกตมาเนี่ย เสร็จแล้วก็ดัดมันหน่อย ดัดดัดดัดหน่อยดัดลงมาเลย เนี่ย เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม อืม นี่นะฮะ ยังไม่เสร็จนะนี่ นี่ เนี่ยเราพอเราดัดลงมานะ นะ แต่เราเราระวังนะเวลาเรากรีดลงไปเรื่อยๆเนี่ย ยอดมะพร้าวมันจะอ่อนนะ เราจะหักนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันจะหักแล้วเนี่ย อืม อืม กรีดเบาๆลงมานิดนึงอ่ะ อ่า อ่า เนี่ยกรีดเลย เนี่ย อืมกลัวมันหัก ต้องเบาๆค่อยๆ เนี่ย เนี่ยมือค่อยๆ เสร็จแล้วดัดมัน เนี่ย เนี่ยดัดให้มันลงวางเงี้ย แต่อย่าลืมว่าไปเราดัดเสร็จเราต้องมัดนะ ต้องมัดไว้นะ เนี่ยต้องมัดไว้นะ เนี่ยเห็นไหมฮะด้านนี้มาดูด้านนี้เห็นชัดๆหน่อยเนี่ย เนี่ยเราต้องมัดไว้ ไม่มัดไม่ได้นะหักนะ เนี่ยเราต้องมัดไว้เพราะตัวนี้ยอดตัวนี้มันอ่อนนะเนี่ย มันพร้อมที่จะหักตลอดเวลาเลยนะเนี่ย เนี่ยมันพร้อมที่จะหักตลอดเวลาเลย อ่ะ เราต้องเอาอาหารอะไรมามัดไว้ นี่เอานี่ก็ได้มัดไว้ก่อน เนี่ยมัดไว้อย่างนี้นะ อืมมัดไว้ก่อน เนี่ย ครับการกรีดกาบใบ การแต่ง กาบก้านมะพร้าวบอนใบบอนไซก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ เราจะดูว่าตรงไหนไม่ไม่สวยเราก็ตัดแต่งได้เลย เราไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะตายไม่ตายง่ายละ ขอแต่อย่าให้ขาดน้ำตรงนี้นะขาดน้ำ ขาดน้ำขาด ดินตรงนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มดินลงไปผมจะให้รากเราเยอะๆนะ ตรงนี้ไม่ได้ต้องเพิ่มดิน ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำ เนี่ยฝนไม่ตกวันเดียวดูสิฮะดินแข็งเลยนะ เนี่ยถ้าเราไม่ลดอีกสองวันแค่นั้นตายเลยนะ ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ จะได้มีสิ่งดีๆมาให้เราได้ดูกัน นะ จะได้เป็นกำลังใจกับคนที่ทำด้วยนะฮะจะได้ทำให้พวกเราได้ดูกัน ถ้าใครชอบใครถูกใจ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ครับ อย่าลืมกดติดตามนะเนี่ยต้นมะพร้าวบอนไซ ตรงนี้จะเป็นเป็นลูกมะพร้าวนะเนี่ย ผมเอาเอานี่ หุ้มห่อไว้ เพื่อที่จะเอาดินมาใส่รดน้ำให้รากมาเยอะๆมันจะได้สวย ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดติดตามนะครับครับสวัสดีครับ